ลูกค้าส่งเครื่องมาจากหนองบัวลำภูนะครับ แจ้งว่าอาการเปิดแล้วก็ดับ บางทีก็เปิดไม่ติด บางทีเปิดติดสักพักก็ดับ <coughs> ก็เลยส่งมาให้เช็คนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ของได้รับเรียบร้อยก็ภายนอกกล่องก็มีบุบบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายังคงเป็นสภาพกล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะดูกันว่าเครื่องลูกค้าเป็นแบบไหนนะลูกค้าใส่กล่องเคสมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ โอเค น่าจะปลอดภัยอยู่ ยกออกมาครับ <coughs> อ๋อ เครื่องเป็นเคสสีขาวนะครับ สีขาวฝากระจก อ่า นี่ เคสของ ไอ ที Sonar นะยกเข้าไปเปิด test ดูครับว่าติดไหม มีการ์ดจอ power เจ็ดร้อย วัตต์ การ์ดจอ Sapphire แรมสีแดง เคส ไอ ที Sonar Vulcan ใช่ไหม ผมอ่านถูกมั้ง Vulcan อ่า ไฟติดนะครับ <coughs> ไฟติดแต่ภาพยังไม่ขึ้น นะภาพขึ้นแล้ว แล้วสักพักเครื่องก็ดับลงไป ลูกค้าก็เขียนมาบอกด้วยนะครับ อาการติดติดดับดับวนๆ แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องเองบางครั้ง ตรวจเช็คดูเบื้องต้นพบขาพัดลม ซี พี ยู แตกทุกขาเลยนะครับ มันก็ทำให้ heatsink ไม่แน่น พอ heatsink ไม่แน่นก็อาจจะทำให้ ซี พี ยู heat ความร้อนขึ้นได้เลยดับได้นะครับ แล้วก็มาเช็ค power power ค่า พี จี ร้องเตือนนะครับ ว่ามันต่ำเกินไป ก็มี สอง จุดนะครับ นี่ไง พัดลมขาไม่แน่นเลยนั่นดึงขึ้นแล้วเรียบร้อย ต้องเปลี่ยนพัดลมด้วยนะครับ แตกทุกขานะครับนี่ ก็เลยเอา power supply ของทางร้านแล้วก็พัดลมมาลองใส่แล้วก็เทสดูนะครับว่าเปิดเครื่องแล้วจะดับหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ดับนะครับ ลูกค้าก็เลยสั่งเปลี่ยน power นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพัดลมใหม่ พร้อมกับทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคน ซี พี ยู และการ์ดจอให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้พูดแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยน power จัดสาย เปลี่ยนซิลิโคนแล้วก็จบครับผม ใส่ power ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นของ Cougar ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับผม เรียบร้อย แล้วก็มาถอดการ์ดเปลี่ยนซิลิโคนกันนะครับ ตัวการ์ดเป็น Sapphire อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Nitro นะครับ น็อตเยอะมากมายเลยตัวนี้ ฉีดน้ำยาเช็ดทำความสะอาดซิลิโคนที่ฮีทซิงค์เดิมออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปฉีดแล้วก็เช็ดตัวชิปการ์ดจอออกเพื่อจะทาใหม่เข้าไป ถ้าใหม่เรียบร้อยก็ประกอบกลับคืนครับผม ต่อสายพัดลมต่อสายไฟให้เรียบร้อย น็อตน่าจะประมาณสิบตัวได้นะครับ รุ่นนี้ มันจะมียาวสั้นไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะถอดรุ่นนี้ก็จำไว้ด้วยนะครับ ว่าตรงไหนสั้นตรงไหนยาวนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็วางการ์ดไว้ก่อน มาทำ ซี พี ยู กันต่อใส่พัดลมใหม่เข้าไปนะครับ เป็นพัดลมแท้มือสองนะครับ ของ Intel เลย ก็เรียงสายให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มันไปพันใบพัดลมนะครับ แล้วก็ต่อพัดลมเข้ากับ ซี พี ยู fan นะครับ ใส่การ์ดจอครับผม ขันน็อตยึดให้แน่นตึงมือ แล้วก็ต่อสายไฟเลี้ยงให้เรียบร้อยหลังจากต่อสายไฟเรียบร้อย จัดสายด้านหลังเสร็จก็เปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ก็มาเช็คอุณหภูมิดูความร้อนก็ปกตินะครับผม เช็ดทำความสะอาดฝากระจกให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นลายนิ้วมือเป็นคราบเพียบเลยนะครับ ก่อนจะใส่คืนแล้วก็แพ็คส่งนะครับ เช็ดให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ กระจกเงาวิ้ง ขอบคุณลูกค้ามากเลยครับ ส่งกลับคืนหนองบัวลำพูครับผม ลูกค้าท่านใดต้องการส่งเครื่องมาเช็คมาซ่อมก็ส่งมาได้เลยครับ